พี่นนท์ครับ เอ้ยที่จริงไม่เป็นผู้ชาย พี่สามารถตีจากระยะไกลระยะใกล้ได้ พูดจริงไหมเนี่ย พุ่งมาหาใครครับ นี่อ๋อ มันได้บวกคนหนัก เมื่อกี้พี่เข้าไปอยู่ใกล้ๆมากแต่พี่ตีทัน แก้วไก่พี่ก็ตีได้ทำไมพี่ตีไม่ได้ ไอ้คนบ้าไอ้เหี้ย จะพูดคำว่าเธอวะ เหี้ย กูมีแล้ว ไม่แทงนะเจี๊ยบ อืม เอออีเหี้ย โทรศัพท์ค้างว่ะไอ้เหี้ย โทรศัพท์ค้างที่ที่โคตรงง แดงของมัน นี่จะโหดเสีย ที่เกียจไปคนนี้น่าเกลียดครับ เคมีอ่ะ เอาอีกก็เป็นอะไร ทำมาสวยห้าเจ็ดคนไปเล่นกันไปเลยนะ ป้องแป้ง พี่สามารถ
ค่ะคุณพ่อของ
เนี่ย
ในห้องพิจารณาคดีหมายศูนย์เก้านะคะก็ได้ส่งกำลังใจให้กับลูกเล็กน้อยค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการ
เนี่ย มันก็เริ่มใหม่ พี่โคตรโมโห
ศาลได้มีคำสั่งให้ย้ายห้องพิจารณาคดีนะคะ
กดภูเขาไฟหมดธรรมดานี่หว่า เออกูเกลียดก็ตายด้วย ตกใจหมดเลยเหี้ย ทุกคน แซ่บ พี่บอกว่าแซ่บจริงนะ บีโบบีบา นี่ตีหันหลังอ่ะ น้องๆทำได้เหรอ ระวังนะจะตีหันหลังอ่ะ กูไม่ได้ขำ กูบอกว่ากูไม่ได้ขำ ไม่ได้ขำ กูบอกว่าไม่ได้ขำ บอกแค่ที่ทุกคน เหยียบศพซ้ำอ่ะ บวกห้า ต้องแกล้ง เป็นชาย ชาตรี จะใช้พูดตรงๆ ถ้ามันทีนะกูขอฆ่าตัวตาย แค่มองไม่เห็นตีทันด้วย พันเม็ดตีนจะย้อนเวลา มือมึงไวจริงไอ้สัส บวกห้า คนอื่นแม่งมีให้ตีมันก็ไม่ตีนะสัส อันนั้นอ่ะทางนั้นไม่เคยได้อยู่นะกลับแล้วก็โดนแบนดีอ่ะ มึงอย่านึกว่ากูรู้ไม่ทันนะกูรู้ทันหมดไอ้เหี้ย มึงอยากที่ไปนรกไปส่งไอ้เหี้ย ใช่ กูจะได้ส่งมึงไปนรก เดี๋ยวก็ต้องโดนดัก ตลอดไป ยอมฆ่าตัวตาย กูยอมฆ่าตัวตาย กูยอม กูยอมฆ่าตัวตาย ปะปังรังปะปังรัง โอ้ยหนอ ใครสั่งสั่งใครสั่งใครสั่งแม่งให้เลือกทีมไปเหี้ย มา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  บอกห้า เออเหี้ยโกงว่ะ กูจะไปแบน กูแบน แบน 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 แบนโอเคเหี้ยหมดแล้ว ซ้าย พวกมึง กูไม่เชื่อไม่ทำ ไอ้ควาย เออมา โอ้ยหนอ เออบิวเดสมุม จับข้าที่โรงอาหารหมดคุณเดินไปหาพวกเกม และจะได้กินข้าวต้มอาหารฟรี ใคร พวกมึงอ่ะ แท้ไม่มีมารยาทกูตกใจหมดเลย กูก็นึกว่ามึง เสียใจเนี่ยตาหมอยังหมอ พี่ใกล้นะเหี้ย โคตรตีเหี้ย เสียใจนี่เวตายหมอ